สวัสดีจ้า พี่น้อง รถพุ่มพวงพร้อมออกขายแล้วจ้า นี่ถ่ายตอนเช้านะคะ สองโมงลูกก็ออกไปขายค่ะ มีลำไยมีแอปเปิ้ลมีหลายหลายอย่างนะคะ กะหล่ำปีกระเจี๊ยบ รถพุ่มพวงเป็นอย่างนี้แหละค่ะ หาคอนเทนต์พี่น้องหาคอนเทนต์ รถพุ่มพวงพร้อมออกขายแล้วจ้า เออพี่น้องเอ้ยหาคอนเทนต์เด้อ จักสิเอาทางไหนล่ะมาเป็นคอนเทนต์พี่น้องเอ้ยเป็นปีเป็นศาสตร์แล้ว ก็สิอยู่แบบเก่าแหละแต่ว่าถ่ายเป็นมือใหม่คู่มือคู่มือเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอกำลังใจหน่อยค่ะ เพื่อนๆทุกคน ขอกำลังใจหน่อยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะเพื่อนๆ ทำเสร็จแล้วแต่ยังไม่ถ่ายคอนเทนต์เมื่อคืนนี้ มันเดึกหลายก็เลยบ่ได้ถ่ายง่วงนอนแหม ก็เลยมาถ่ายยามเช้าพี่น้องเพราะว่ารถคันนี้ออกสาย สองโมงเขาออก ขอบคุณมากค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ นี่ก็มะนาวนะคะ นี่มะละขี้นก บวบหอม กวางตุ้ง รถพุ่มพวงเป็นอย่างนี้แหละค่ะ พุ่มพวงเป็นอย่างนี้แหละค่ะ พุ่มพวง วันนี้ออกสองโมง แล้วแต่สถานที่ บางที่ก็ตื่นแต่เช้านะคะ ที่ก็ตื่นแต่เช้า มีหลายอันหลายอย่างจ้า ตื่นเช้ามาก็หาคอนเทนต์ละยายจำลองก็ได้ ก็อยู่นำบ้านนำเรือนยายบ่ได้ออกไปทางนอกเนาะค่ะเนาะ ก็ขอกำลังใจจากเพื่อนๆทุกคนที่มาให้กำลังใจ ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ย ยามมื้อเช้ามันก็สิออกเหื่อจักหน่อย มันร้อนเนาะพี่น้องเนาะ ร้อนหลายเด้ บ่เตรียมไว้ก็บ่ทันซื้อทันขายเด้อจ้า ต้องเตรียมไว้ ขอขอบคุญขอบคุณพี่น้องหลายๆ เพื่อนๆทุกคน ที่มาให้กำลังใจค่ะ อยู่ได้ก็เพราะกำลังใจของเพื่อนๆ ขอบคุณขอบคุณหลายๆจ้า